สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Short Life วู้ฮู้โอ้ย ชีวิตเรานั้นมันสั้น มาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอกับอะไรในเลเวลที่1โอ้ย วันนี้ฉันจะต้องไปไหนสักแห่งหนึ่ง โอเค อะไรกันเนี่ย โอเค อุ๊ย โอ้ไม่หัวขาดอ่ะ มีสเติร์ด โอเค ไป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  โอเคครับ ต้องรอให้มัน ไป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 ว้าว โอ้โห ระเบิด ระเบิดระเบิดโอเค รอรอรอ ไปวู้ ผ่านครับ กระโดดข้าม ตรงนี้ โดนบทนี้บอกเลยแบบ โห เอาหัวทิ่มโอ้ เอาคาน โอ้โหเดินชนโอ้ไม่โอเคยังทนไหว โอเคครับ กระโดดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เอายืนขึ้นยืนขึ้นเอายืนขึ้นไม่ได้เลย เอาไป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 เข้าเส้นชัยไป2 ดาว เย้ Continue เลเวล2เราจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ ถังระเบิดไปโอ้ยเสียว โอ้โหเลื่อยใครเอาเลื่อยมาไว้ตรงนี้ล่ะโอ้ยปั่นตัวขาดเลย โอเคเหมือนเดิมนะกระโดดถังระเบิดจากนั้นก็เราก็ขึ้นไปแล้วก็ระวังเลื่อยด้วยระวังเลื่อยด้วยโอ้ยสตรอป โอเคหยุดนะตามที่เขาบอกไปไปไป โอเค โอ้ยบิดตัว <laughs> หนีบตัวขาดเนี่ย ถ้าเก็บไม่ทันเนี่ยไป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  โอ้ยเกือบเกือบโอ้โห จุ๊บโอเค เฮ้ยจุ๊บ ระวังด้วยชึบ กระโดดชึบ ชึบ stop ชึบโอ้ โอเค เอา อ๋อนี่ โอเคชึบ ไป โอ้ โอ้ไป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 วู้ ลงลงลง ก็สไลด์นี่ไม่โดนเป็นไง โอเค เดี๋ยวขึ้น this way ลงไปเหรอโอ โอเค เอาอะไรเอา เขาเส้นชัยวู้ โอเค ไปอ้าวกดเผลอกด restart เดี๋ยว โอเคเลเวล3อ้าวล่ะ ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เอาละขึ้นลิฟต์ไป โอ้ไม่นั่นเรื่อย โอเคดูว่าเราจะต้องย่อโอ้ยเสียวหัวเหลือเกิน โอเคจากนั้นเราก็กระโดดสึบ ระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระเบิดตัวขาดครับเรียบร้อยไส้ไหลเลย มา เอาใหม่ลิฟต์ ขึ้นไป ไปไปไป ก้มก้มก้ม นี่ อ๋อต้องทำให้ถังระเบิดมันไปฝั่งนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร ชึบระเบิดฝั่งนั้นต้องอย่างนี้ แล้วค่อยเราขึ้นไปเก็บดาว โอเคออกมาสิโอ้ย จึ๊บนี่ตรง เอา โอเคไป เสาไฟถังขยะ โอ้โห เลื่อยปั่นตัวขาดแน่นอนเพราะฉะนั้นกระโดดข้ามมันไปเอาล่ะดูเหมือนว่า เราจะเจอกับรถราง ไม่ใช่สิเจ้าแบบถังรถถังอ่ะไม่ใช่รถถังสิเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ กระโดดขึ้นยังไงขึ้นเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคไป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  กระโดดเก็บดาวด้วยสต็อป อ้าวลิฟต์พาขึ้นไปหน่อย ขอบคุณมากเลยที่มาส่งที่เส้นชัย Thank you วายเอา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  เอาไปแล้ว ทีนี้ผลักขึ้นไป โอเค โอเคถึงเส้นชัยแล้ว ย่อ ไป เข้าเส้นชัย จบ 3 คะแนนเต็ม เอาละเลเวลต่อไปเราจะเจอกับอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นบ้านใครสักคนหนึ่ง โอเค โอ้ มันคือบอม เอาหน้าไม่ เอ้ย เอ้ย ระเบิด เออ ไม่โดน รอด ได้ไงก็ไม่รู้ โอ้โห ชัด ชัดเลย โอเค ไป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  โอเค ย่อ โอ้ โอ้ย หลบได้ โอเค เตะบอลเนาะ เออไปดิเก็บดาวก่อน เดี๋ยวสิ เก็บดาวก่อน ชึบ โอ้ย โอ้ย โอเค เดิน ลองจัมป์โอเค ไป วู้ โอเค โอเค ไป โอ้โห หลังหักไหมนั่นน่ะ โอเค ไปครับ เข้าเส้นชัย วู้ 3 คะแนนเต็ม เอ้ย 3 ดาวเต็ม เอาละเลเวลต่อไป เราจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ ค้อน โอเค เขาบอกให้เรามายืนตรงนี้ แล้วทำ โอ้ย อะเฮือ โอ เค อันนี้มีตรงนี้ Go back กลับไปด้านหลัง this way this way โอเค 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 โอ้ย นั่นน้ำสีแดงดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ โอเค รอด ปะ ตายแน่เลยเรา ไป โอเค รอด บอกเลยว่ารอด โอเค โอ้โห เลื่อย เรียกว่าฟันเฟือง เขาเรียกว่าฟันเฟืองเนาะไม่ใช่เลื่อย ฟันเฟืองเต็มไปหมดเลย มัน ระเบิด เอ้ย มันกลิ้งได้ด้วย โอ้โห สุดยอด โอ้โห ถ้าโดนเลื่อยนี่คือจบเลยนะ โอเค เราก็รอด เหมือน เดิมนี่ โอ้โห เป็นไงอะครับ